เรียกร้องกันมาเยอะนะครับ น้องนายเจ้าของผลงานเพลงได้สำนี่นะครับ ตอนนี้ปล่อยไปหนึ่งวันนะครับ ติดยิบสองมาแรง แต่ไปอ่านคอมเมนต์แล้วบอกว่าอยากให้น้องนายนี่ร้องเพลงเกี่ยวกับระยองชลบุรีแบบมาสองกลับหนึ่งแต่เพลงมาสองกลับหนึ่งนี่คนแต่งเยอะแล้ว เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นจบหลักสูตรชื่อเพลงนะครับ ยังไม่ปล่อยที่ไหน อาจารย์ต้นฮักเพิ่งแต่งเสร็จมันหมาดครับยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ เพลงนี้ใช้เวลา สิบ นาทีในการแต่งเพลงนี้ขับร้องโดยน้องนายพีละพลนะครับ เจ้าของเพลงผลงานเพลงได้สำนี่ใครเข้ามาตอนนี้นะครับ ได้ฟังก่อนเพื่อนเลยนะครับ เราจะตามหาพระเอกนางเอกถ่ายทำที่ระยองชลบุรีนะครับ ปล่อยปีใหม่ครับเพลงนี้อ้าวฟัง
คันไปเห็นข้อความท้ายรถคนขับกำลังไอคันว่าไผเข้าใจเห็นใจบีบแตรให้หนึ่งทีสิโอดอยู่ไปเพื่ออิหยัง เจ้าพาเขามายามศักดิ์ศรีแฟนของเฮาตัวดี ฉีกหักพังสลาย เจ้าเบิดใจตั้งแต่ยามใดบอกอ้ายได้บ่อ้ายบ่ดีหรือเจ้าบ่พอคือมาทิ่มกันจำวันที่เคยสัญญาไว้ เป็นจังใดสิสู้ไปบ่ไหววัน พังละนอความฝัน คือทิ่มกันง่ายง่ายจบหลักสูตรน้ำตานองระยองชนใจร้าย คือมาทิ่มกันง่ายๆให้ใจเข้าไปครอง มาสองกลับหนึ่ง ทิ่มอีกคนเมื่อบ้านน้ำตานองบ่มีหักแท้ในชลบุรีระยอง ไอ้ยอมแพ้ให้เขาก็ได้ ทิ่มอายโลดเด้อเจ้าอย่าคิดหลายไอ้เมื่อบ้านผู้เดียวก็ได้เด้อ
เก่งอีหลีหัวล้านนี่ สุดยอดการต้นภาคนี้แต่งเพลงสิบนาที โอเค ปล่อยช่วงปีใหม่ครับเพลงนี้ตามหาพระเอกนางเอกที่ระยองอาจจะถ่ายทำต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้
สมัครเยอะๆนะครับ